สำนักงานประมงจังหวัดเพชรบูรณ์ตรวจสอบความเสียหายพื้นที่ประสบภัยพิบัติด้านการประมงจากเหตุอุทกภัยพื้นที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ตามที่มีฝนตกหนักต่อเนื่องระหว่างวันที่7-9สิงหาคม2565ทํำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลา,ลากในพื้นที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ในหลายตำบลและหลายหมู่บ้านในการนี้ว่าที่ร้อยตรีชายรั์พุ่มช่วย ประมงจังหวัดพิจบูรณ์มอบหมายให้นางสาววิมลรัตนพิมพาเจ้าพนักงานประมงชำนาญงานกลุ่มบริหารจัดการด้านการประมงพร้อมด้วยนางสาวสมมาตรบุญยวง ประมงอำเภอสีเทพหลงพื้นที่ร่วมกับคณะกรรมการตรวจสอบความเสียหายเบื้องต้นเข้าตรวจสอบความเสียหายบ่อเลี้ยงปลาของเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ประสบภัยพิบัติด้านการประมงจากสถานการณ์น้ำท่วมที่ยื่นแบบความจำง เพื่อขอรับการช่วยเหลือของเกษตรกรที่ประสบภัยพิบัติด้านประมงหรือกอศส0 1เมื่อวันที่12สิงหาคม2565ที่ผ่านมาในเขตพื้นที่หมู่ที่2หมู่ที่7 ตำบลตาลเดี่ยวและในพื้นที่หมู่ที่9และหมู่ที่12ตำบลหน,นองไว่ยอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพศ2564ต่อไปเพลินจิตสวนศิลปง์สวทเพชรบูรณ์รายงาน